โครงการปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ถือกำเนิดขึ้นเพื่อถวายเป็นราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสทรงครองราชย์เป็นปีที่ หกสิบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยร่วมกับหลายหน่วยงาน เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รู้และเข้าใจในคุณค่าของหญ้าแฝกที่มีคุณประโยชน์ต่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ ทั้งยังรณรงค์ส่งเสริมกระตุ้นให้มีการปลูกหญ้าแฝกเพื่อแก้ไขปัญหาและปรับปรุงคุณภาพดินในพื้นที่ต่างๆ อาทิ พื้นที่เสี่ยงภัยต่อดินถล่ม พื้นที่ลาดชัน พื้นที่เกษตรกรรม บริเวณแหล่งน้ำ ให้แพร่หลายและต่อเนื่อง ด้วยความร่วมมือจากนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิที่เชี่ยวชาญเรื่องหญ้าแฝก เป็นที่ยอมรับในระดับประเทศ ตลอดจนสื่อมวลชนด้านสิ่งแวดล้อม เกษตรกรผู้มากประสบการณ์ ร่วมเป็นกรรมการภาคและกรรมการตัดสิน เพื่อให้เห็นถึงผลงานของผู้ที่ประสบความสำเร็จในการใช้หญ้าแฝกอนุรักษ์ดินและน้ำ เป็นแบบอย่างให้ประชาชนได้นำไปปฏิบัติ อันจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน สนองพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยในทุกสุขของพสกนิกร ตลอดระยะเวลา หกสิบ ปีที่ผ่านมา